จะว่าฝนที่ตกทำทางไปจักคือคึบมืดฝ่ามืดฝนมาเลยพี่น้องเลยลมห่วยห่วยเนาะเอาจ้าเอ้เดีสยวจอยดีหูหัคนไข้ฮะหูหัวพ่อายคลิปนิ่มล่ละหัวจัดกระชับต่อมือตบมือต่อมือเก่งเก่งเก่ง เอาพี่น้องเลยเนาะตอนนี้กะกะลังสิพาน้องมินนี่เพิ่นไปคลินิกหรือไปห้องหมอไปไปซักยาสักก้อนก็เป็นไข่ได้โซมือเลยน้องเนาะหุ้มมุมอยอะไปสีแห้งรือกระแห้งไาสีเศร้ารอกระเศร้าทีนะพอดีแบบอยากไปมันเรือลังเลยเอาพอดีกระเทินอ๋อเป็นตะเก่านะเพควนจะเป็นไขวัดอลดัมขึ้นแล้วก็เศร้า แบบ่บมีมูอโบมีไอแต่ว่าไข่ขี้ไข่ห้อนนี่นะเปินเอิ้นไข่ห้อนอ่าลายได้เทคโนโอยช่วงนี้นะพอตากับพ่วงกลับลงมาแต่ทรงลูกลุกเนาะพี่น้องเนาะอ่าเฝืนนั่นก็ขาดเลือดนะครับประมาณเจ็ดแปดปีนี่แหละนั่นก็ได้้นน้อยขาดเลือดอ่าห้องหมอล่าวเวียดกับฝืนกับบัหับพวกหมอนี่เฝืนกับบัหับเลยเฝืนอ่าลงลงแข่งลงแข่งก็บโอย่างหาหมอ เมื่อยหร่พวกเนเพราะว่าช่วงนี้แบบสงการเนาะปีใหม่แมนบางคนเพิ่นกะพักแน่แล้วกะบ่ถึกเวนบ่ถึกยามแน่เฉเนาะป๊ราะทุกพวกคนบ่จักอ่านี่คืออันแรกน้องมื้อนี้ก็ไปเที่ยวนึงก็ได้นี่ไปตอน3 0 0นเพิ่นมาทันมาแต่กะไปตอน3 0 0นอ่ะเว่าทันหมอทันมาเนาะกลับเชื่อชองพี่น้องเอ้ยลูกไอ้เตียงก็คือว่าน้องผู้น้อยนั่นไข่อ่า้ดี ผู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 ้ใหญ่บ่ผูเว่ยบ่กับลูกเบาเวียดเนาะลูกเบาเวียดก็ไข่นี่ก็ได้โอ้ยบ่แมนแมนอ่ะไข่ไรจับฟองเน่ยพาเพิ่ดไปก่อนว่าได้ก็ว่้ไปเวียดออกมานนี่นะเพราะไปทั้งหนก็เชียร์ตู้เชียร์เงี้ยฮึมฮึมนี่แหละบ้านอย่างไอ้บ้านกาจาโต้บ้านนี่ก็น้องพกน้องโผลเพิ่นกับประหารแขนเพรก็แล้วกับช่วงปีใหม่นี่นะ กผู้ใดแบบว่าได้เพียรพร้อมทุกอย่างแล้วกับเรได้คอยแบบนี่เราพี่น้องเนาะก็มีจะไปทางกานอัพเดตเชื่อ,าอทางไดลกับประกาศถัดไปสบายดีเดอ้อพี่น้องเดอ้อเนาะเว่าเอฟซีทางของเราท,าท,ยท้ยเรื่องทางประเทศเน้พี่น้องเลยแตายินดีต้อนรับเขาสู่ซองของบอตาบนันฮาคือเกา่าเนาะนี่ครับ แต่ได้เป็นมือที่ชิบปที่ชิบที่ชิปเอ็ดเนาะแต่ว่ามือแท้ของสงการที่ชิปห้าิสี่นะ1ิ1สี่ิส่ิแต่ว่าเห็นลินเอ๊มีแถวสวัสด์นะครับแ๋ยวกอต้ากายมาขึ้นนี่ละซอยหากับมาซอยโกขนสารโอ้โเน่อจักสีรถยังรถกีโก้กับรถจักรีคราันล้วน้ำดินแคมทางรถก็แปลนแปลนต้าหน้ากัน คูรถจักรนี่อ่าสีมาแบบซี่เบิกผูรถใหญ่ก็สีไปแบบซี่ก็เหตุการณ์อยู่เคนเราฟังก็เอิญใช่กันอีกอะไรอีกอะไอยู่เนาะบปิดเลนโรดิเบิร์กสลุดเนี่ยลดโอ้ยเนาะหามก็เงี้ยว่ะยังได้เลยเห็ดจะโลยอ่ะฮะเบิ่งกล้องเอเบิ่งกล้องเฮ่บรงทุ่งเนี่นตัวเอง

ไข่อยู่แต่ก็ยังลิ่นแบบยังลาเริ่มอยูน่นะแบบว่าเบาๆสิแบบ,บาาแบบนอนไข่จมแบบว่าบปรุ่แล้วก็ไห่อีกแบบประาณน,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 นั้นเนาะตอนคืนนี่ห่อนขนาดเนาะแบบมันออกตัน,นไข่จังไดยไขย่ลงอันว่าคตายังไข่ลงตีนบอกพี่น,อน้องตัวตีนพันนี้สิฮ้อนฮ่อน,อนตึงกระโตส้เย็นกระยาต,ตีนวันนี่สิฮ้อนห้อนไรห่อนแหน้หงตีนน้อยวันนี้บัวไข่กันแม่กับอันหัวเพิ่นกระโตเย็นกระหัวกับตีนนี่้ห่อนอแบบนี้นะ เอาหนาลงนเอกันเานบอกคนเคยมาเอานามมเยิเรเป็นผักสงการมาเามาเนาะกว่ารดหน้าบนเขาไปส่งน้าเบิามคนกันนาะให้อันพ่อตาพ่ลงไปถามก่อนบอกกับมินนี่ทามบอลมินนี่บอกว่ลงดูมินนี่บอสสบายอ่ะอเต่เจอกระเศร้าเลย พ่อเศร้าได้จอบ่ไดลินสงการได้ไหมพี่หลุกวอน้ำปลาลุงฮะพ่อเศร้าอะไรกันสบ่อไดลินสงการแทะบอยากไปบ่อไดลินสงการนะหมูฮะไปหาพุดพนักใหญ่เนาะสงการกับบ่อไดบางทีกับบ่ไดไปแช่ไก่ดอกพาพดสงกานหลับพนญนนำบ้านนั่นแหละน้ำนาสงการนี่นี่เฮ็ดเฮ็ดก็พอเนี่สบายดีเห็ดว่เ็ดเลฮ้ฮเฮ้ยเพ้าเเฮ้เฮเย่ยย้เ้ จิงๆจเจ้นเจว้าแบ๊บๆยู่คันฝนสวงไข่มาได้กระิ่นแล้วก็หูหละโชิกซอยหับไข่บุ้มมามาได้แล้วก็บตะิ้อนตัวๆน,ะน่าโคตรชื่นเป็นขาราบ้ยเนาะจังหวคนเปิดอาหารตามสั่งละ่ะรวมตามสั่งกับอัสมิลาบมียอียงมันทุกอย่างบอ<า>บวเป็นก<อ>ับข้าววันวันนี้วันนี้จะเห็นกินอะไรวันนี้วันนี้มีแกงปลาขน่ากับกันปิ้งอ้วเลย เซลามาตวัวไปะมินิกินอังรมินี่นี่ฮะมินิกินแต่นมมิน้นะเข่ากับปะมาลายมืออะไรเพล่นบอบคอยสบายแล้วกันบ้ไงคือจะยืดห่างยืนนันย่างแลวก็บ้คอยี่กินนะพ่อคิวเขาคิวเขาอะไรนะเนี่ยนะเ็นนี่เนาะอะไรกับคนอาเพิินเอิญสุน่เจ็บท่องน้มถายสองไมย่างมินินอือไม่ย่งิดิน ไปุังนัเต็ม้างดีงเดบนรถเลยบนทางทโ,โางรกันนะรนใจก็ฮอนละละมาคลินิกเทเซโ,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 โน่นี้แหละไปทางก่นจามาคนกม,มากกันรงใได้แคทาไม่ตายก็แลยเยอะยอดยายอด,ดน,นี้นช่ีหย ในกาใสาน่นมแล้วคนไ่อยากกินคนหูจักกินคนจักหลอาตรมาเลยก่เนาะแต่เขายังไม่นจนไม่อยากกินยาเลยไม่อย,<ต>อยากกินนมเลยปะเลยนมมือนี่แต่ว่าบาดเพื่อนไข้วัดบาดบ,บาด้าบาดเอายาโตกองดำได้ไงตัวนั้นบาดบโบมีกินไงน,นบงมีกินโบมีสีตัวนั้นนะ่ะจะเป็นสีขาวอะไรงัวนั้นนี่นะครับตัวนี้มันบาดกินแห้งกับนีมันเป็นสีสบัวกินกับแห้งเพราะคนไม่อจักกินคนจับหสอดศาสตร์เลยคือตัวนี้นองไงนอให้กินกันไง แต่เนยบ่อยมีเธอหนึ่งเคยบีบอะไรน่ะมันเหนียวแห้งเฮาผ่าบริจักระบบผสมน้าก่อนแล้วว่าพากันบีบส่วนติดโคเวนตี้เหนียวกรับก็มันเป็นบางคนมีบางคนบางคนกับบุคเเข็งเลยคืออน้นนี่แห้งยากนะนะแห้งแห้งแห้งยากนะแห้งแช็บยาเด็กน้อยมันชีวานแมนห้งแช็บนะนะบีบให้ค่อยกินได้ค่อยกินเพราะมันแช็บมันหวานนี่นะเพราะอะไรก็คนกินบุเลี่เยอะนะ อันนีแค่แตได้มาบ้านแค่ยาแตใดมาป้าปมนำปีใหม่มินิบริลลี่นมินิไอ้เพิร์นบอลตี้ปีนี้เนาะประยู่สวรรค์กับเพิ่์นบริเลชันอปีนี้ไอ้คนหลายขอก็เลยบริจัดบรจัดอยู่แต่กะโบอันปันได้เนาะแต่อยากมากับเพิ่์นเบิร์นให้เนาะแต่อยากตีกะเซโนพอยตลาดกลางคืนเนาะเพิ่์นสีเปิดใหม่ละไกซี เห็ดอาะเห็ดทรงกานอยู่นี่คุณเห็ดอันบม่เป็นแบบปฏตติโฟมดอกมีแต่เอาน้าใส่ทางโฮสกันเฉยๆเนาะพอทาติพัตติโฟมนาะมันสีเสียงไฟฟ้าสอดโคมเป็นน้ามด้วยก็นี่คือเป็นยังที่เปิดไฟฟ้าอเป็นเป็นต่อกลอกมันขึ้นเทิงละต่อกลอกแต่ว่าเปิดน้ามื่อๆแต่ว่าสีบ่มีโฟมด้านลุ่มมาท่านะเอ้ยนนัโคมไม่ยังไม่ยังตีนรถเลยยังอันไม่คล้ายๆคือทุ้งียังไงล่ะ เป่นลายจากลับเราบ่โลคือง่อยๆฮะเ็ดจเลยเห็นด้วยเองจ้ะไม่<อ>เห็ดอีแม่เทิงเท่งอ่ะอ่าเพื่อนี่มกกักแบบเอาเห็ุจับกล้องนี่แบบจืดเลยนิ่มเราได้หัวักได้เวลาโมจับกล้องมาใส่อีกอ่ออยู่ราชิไห้โอ้ยสุดๆเลยขนาดเสร็จโตไหน้นี่นนนยา,ามเพื่อนฮอนเลยไหมเดี๋ยวนำเสร็จโตไห้นี่ยังไ้ได้ อีกอ่ะก็สีไฮได้แต่ว่าขนาดไงก็เขาหยดเอากระสีอันห่าฮ่าแบบเหยดหยดเอาไฟเบิ่งผลิษตกับสีไายเนี่ยแต่ว่าจากการสีบอลเก็บสัมยาวัคซีเนาะพราะหมอยาวัคซีนนี่มันมันเป็นไข่เลยได้ตัวอันนี้มันเก็ดเก็บแต่พวมใช่ สาวจ้าเห็นตัวเองมาด้วยก็เก็เหมือนกันมาเห็นตัวเองก็อ๋อหลงเนี่ยเมื่อไหร่บออันสาวหน่อยนี่นี่ทีนนี้ชวนพากันหดหน้าบันในสามสี่คนถ่ากันลินก่อนแล้วเนาะจุ๊บชึ๊บชึ๊บได้บอ

อะไรก็ฮะไข่ซีซิปอันแล้วนะเนชาเพิ่นก็นมาเพิ่นก็นมาพามาตัวอะไร <c oughs> ยานป่ะหยานเด้อคนเกงเด้เอ,อ

ลินมอมินเลอีนอนีเอกนีเท่านี่เสียงรถพี่น้องนี่แค่เพิ่นบิดรถเด้เออเออม่นงานนี่างนี sao lẹo sao lẹo hả bữa nay mày ký đi sao kým sao lẹo hả sao lẹo sao lẹo hả bap sao bap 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 à bap bap pa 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 bap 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 vào nam bao เออให้แม่บาทเรือใจเรือใจแม่แม่แม่ักยาหุดพ่ออน้ำาเาน้ำน้ำอ่าน้ำเอาน้ำมาเออบกินเออกกินนยะเอาบกินนยะกินนยะ เดนเดพอจิตตัวมาเลยเดวพอจิตตัวมาเลยเ่นเบิ่งบัดเดียวแม่ัวแหอเห็นโชเออเนเกมอ่าเฟนชะเออเห็นเห็นบ่เห็นบ่ไ่ได้ชือ่าถ้าว่าโมยากถ้ายากมาอีกเล้วแม่นแม่นเช่าเลยเอออา้าขึ้นั่งรถป้า

เยเอาชื่นะ yeah, well, yeah, well, ่อโเจ็บนะนินตีตีตีเมนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะออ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 อเอีเาอเก็เน้าอืออออเออเอออออออตีกนตีกนเออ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 อเอออ่าเเจ็บก็นะแต่ว่เป็นอ่เป็นโอ้คนเก่งโอ้ เนล่วันนี้มือนีวันที่อะไรวันที่ชีวิตเนาะเออวันที่ชีวิตถึกสักยาไม่บอกว่าตัวไข่บวลงตะเกามีตะไข่ดำเมื่อคิดยากแล้วกันแต่ชันเมื่อนี่เมื่อจับเลขพอเนาะเมื่อจับเลขก็พอเนาะเมื่อจับเลขแปะๆเนาะแต่ว่าจับเลขหัวเลยพี่น้องตะเกามวนเพนันจับ ไม่ยมวะไม่ม่ย่ดยไมด้อย่าโดยเอาต้มือต้มือต้มือแปะแปะต้มือแปะแปะเห็นต้มือแปะแปะต้องตบมือแปะแปะทำหนักกะลงสองโลเพอดนะตอนน่าแปะโลไปพอดีเลยแต่หกโลธรรมดาว่าสิขึ้นเบิดแห้งลงเนาะลงขีดนึงแม่ลงขีดนึงแม่เอ้ยลงโลนึงอ่ะบอกขอให้ตาลอยเข้าลอยเข้าแล้ววันนี้ ถ้าร yeah, oh. ้อยเขาร้อยเข่าแล้วว่าดีอื้ออยากกอมแล้วว่าดีเออเฮ้ยเป็นกระสุนอ่เบะแล้วนอนนอนว่าออจะก็ได้บวมอันปิดไข่จะก็ได้เจี๊ยบก้นวาดีอืออนี่ได้ช่างตัดผมพอนะเดี๋ยวนี่ยข้างแรกพี่นเราเอ้ยเอ้าหนอนโน้ป้ายก็ติดผมรื่อๆอยู่ลงไปกี้ว่าช่างผู้ชายแล้วทแทนผู้หญิงือ ยุงครบบ่นี่ยยุงครบบ่เลยเป็นยังเออยุงตยุงดัดนี่นี่แล้วกับนี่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 อ่าโ้ยล่ลกนอนบ่ลกมั้งอยากนอนบ่ไุ้ยู้ใดนาะเช่าเลยเ้าเลยเาเลยป้ามึงเนี่นะมังเนี่ยมึงเนี่ยน่ะมอมินี่ได้หนิคนชวรได้ฮะน่ะบาเพื่อนแดงบุญละบาแดงบุญละ แดมาันมสกาะอาบอตาไกลลงไปสวรรคฟ้อนะพี่น้องคนนั้นโอ้ยนี่แหละฟวมลินตามซอยใช่ลยนี่โปลมาใช่กันใช่เลยผู no um> ้หนึงรถจากผู้นึงบิโก้โอ้ยหมอเจาะเลยหงั่ยเนชวิสการนทเหตุราวดกนอีกินได้ไหมนะ อลรมบ์ดีแน่โม่เออน้ำน้ำน้ำไม่ชื่อบเมนนะเอออ่ากินน้ำแล้วก็กินนมเนาะจดีเลยเนาะน้ำแล้วกินนมเอาไม่อยงละบาดนก็มีอะไรกันก็เด็ดนี่น้องกันวะน่องเบามิงเอออันนั้นก็อ้าวเกิดอุบัติเหตุตามกบรถบอกคำตายคาทีนะคไรกัเโียนเดียวกันนี่แหละเอาบ้านนี้กินนมบ้านนี้มา เออเยเออเยอ่ะแกงหัวแกงหัวอ่เอาเยานเพย่นบูเยเอเาจะกินไปอยากนอนจะกินเนาะเอเอย่างวะเพรแล้วเออกินอะไรเยเออป้าพอจะไปช่างเนี้กินเล้ป่ะหิวเข่าหรือป่โอ้เพื่อเพนเห็ดแล้วหลับดิบหรือลับซุก ลาบซุกบ่ะลาบดิฟคาบุเมนเดี๋ยวว่างร่มงัวลมใหม่บอบบี้อะะฮะโอเคชั้นพี่น้องเลยเนาะอย่างใดก็คือิได้ขอโตกรับเด้อบานนี้พี่น้องเนาะการไว้พบไปพ่อกับบอตาแล้วก็น้องมินนี่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออย่างใดก็ปีใหม่สงการเนาะอ่าหรือว่าลินสงการให้มีความสุขพี่น้องเลยอ่าบประมาณเนาะลินดูความระมัดระวังแม่เดินทางตลอดปลอดภัยแข็งค่าดต่กอันตรายทางปวงเนาะเบิื้อสุขสุขคน เอาถ้าคลิปนี้ขอกล่าวคําว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบา <c oughs> ยเ้บ <c oughs> ๊ายบายโอ้ยเนาะหอยแล้วหอยแล้ว <c oughs>